สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเปิดฝาถังน้ำมันรถนะ อย่างตอนนี้มันกำลังเป็นกระแสอยู่ เราจะมาสอนวิธีเปิดฝาถังน้ำมันรถ ยี่ห้อนี้เป็นยังไง ตามมา คือก็เปิดง่ายๆครับผม มันจะมีสวิตช์อยู่
กุญแจต้องเสียบยังไงครับ
ก็เสียบไปไงครับ ปกติเลยครับ
อ่า
แป๊บนึงครับ
เอาแบบไหนนะครับผมขอ ชัดๆหน่อย
ง่ายเลยครับผม เสียบเข้าไปครับ เดี๋ยวนี้ครับ บิดนะครับ ไม่ต้องสุดนะครับ แล้วจะมีสวิตช์เปิดนะครับ เปิดอย่างนี้เลยครับ ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งจะมีเปิดข้างบนนะครับ แล้วเราก็มาดูกันที่ว่า ถังน้ำมันรถคนอื่นครับ
แค่นี้ก็เติมน้ำมันได้แล้วใช่ไหมครับ
แค่นี้ก็เติมน้ำมันได้แล้วครับ ไม่ต้อง
ไม่ต้องมาโวยวายใช่ปะ
ครับผม <laughs> วันนี้เราไปก่อนนะ ไปเติมน้ำมันก่อน <laughs> ช่วงนี้น้ำมันเริ่มจะแพงขึ้นแล้ว